พันคนจะล้มลง แต่ภัยพิบัติจะบ่เฉียด มาในครอบครัวของท่าน ครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องสมุนไพรดาวบ้านนาครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมา รู้จักกันกับ ว่านสายอยู่ยงคงกระพันอีกตัวหนึ่งครับ ว่านตัวนี้ถือว่าเป็นว่านใน ตำนานครับผมแล้วก็เป็นว่านอยู่ในช่วงยุคแรกๆครับผมของหนังสือว่านเนาะครับเนาะครับผม แล้วก็เป็น เอกลักษณ์เฉพาะตัวครับมี การ จังใดล่ะแบบ ผู้ใดมีไว้ก็สิเป็น ว่านแห่งการแคล้วคลาดเนาะพี่น้องเนาะที่พาพี่น้องมาเบิ่งนำกันครับสวัสดีครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ คือลักษณะต้นครับผม นี่คือต้นเพิ่นครับ เพิ่นมีนามว่าว่านเพ็ชรกลับครับ อันนี้เอามาให้เบิ่งชัดๆเลยครับผมพี่น้องนี่คือหัวเพิ่นครับ นี่คือหัวของเพิ่นครับผม ว่านตามปกตินะครับเนาะพี่น้องเนาะก็สิเห็นว่าตัวตัวลักษณะตรงนี้ครับผมตรงนี้ครับผม อ่ามันสิแท่งลงดินเนาะแต่ว่าตัวนี้ หงายลากขึ้นข้างบนครับ <laughs> ก็เลยเป็นที่ไปที่มาของลักษณะว่านครับเพิ่นเลยเอิ้นว่าว่านเพ็ชรกลับครับ อ่าสรรพคุณเนาะสรรพคุณ ครับผมด้านความเชื่อซะก่อนเนาะครับผม ผู้ใดคิดบ่ดีกับเฮาครับผมหรือทำบ่ดีครับผม สิ่งเหล่านั้นก็สิตกไปใส่ หัวของมันเองครับผม แล้วก็ ด้านอ่าโตหัวด้านในนะครับเป็นถ้า เว้าเรื่องเชิงวิทยาศาสตร์เนาะทางวิทยาศาสตร์นี่ก็สิเพิ่นก็สิมี กลิ่นเฉพาะตัวเพิ่นครับผมเป็นกลิ่นหอมต่อครับพี่น้อง ว่านตัวนี้มีนำกันสามชนิดครับ อ่าสิมีอันว่านเพ็ชรกับน้อยครับผมว่านเพ็ชรกับน้อย แล้วก็สิมี ว่าน เพ็ชรกับ มเหสวนครับผม เพราะว่าด้านในเป็นหยังคือเอิ้นเหสวนแม่นบ่เพราะว่าหัวด้านในเพิ่นน่ะเมื่อปาดออกตรงเนี้ยครับผมตรงหัวเพิ่นเนี่ย จะเป็นสีดำครับพี่น้อง ลำต้นกับตรงนี้ก็สิเป็นสีแดงแต่ว่าของผมมีอยู่นี่ก็สิเป็นแดงอยู่แต่ว่าแดงบ่หลายจังซี่นะครับผม ลักษณะพิเศษมันเปิดเบิ่งนะครับผมใต้ร่องใบครับผมใต้หลังใบครับที่เป็นสีแดงเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ครับ เออเห็นบ่ครับ ครับเป็นสีแดง ครับผมเป็นสีแดงขึ้นมา แต่ว่าถ้าเป็นมเหสวนนี่สีแดงเบิดต้นเลยว่าเถาะพี่น้องแต่ใบก็สีเขียวอันสีเขียวอยู่แต่ว่ามันสีแดงขึ้นมาเบิดเลย ครับจึงไปที่ไปที่มาของคำว่าว่านเพ็ชรกลับแต่แต่ลักษณะของตรงนี้จริงๆก็คือรากเพิ่นนะครับมันสิเงยหน้าขึ้นครับผมเงยเงยรากขึ้นข้างบน ครับผมลักษณะการ สังเกตเนาะครับเนาะสังเกตว่าน มาก กว่าการที่จะปลูกหว่านนะครับผมในการที่เรากระทำสิ่งที่ดี ครับ เมื่อเราหว่านสิ่งใดเนาะเราก็สิได้เกี่ยวสิ่งนั้นครับเราควรที่จะหว่านความเมตตาครับผมถึงแม้ว่าเราจะได้การตอบสนองมาแบบ อ่าบ่ดีครับผมแต่ว่าในที่สุดแล้วครับ การตอบแทนของการที่เราได้กระทำสิ่งที่ดีครับ จะตอบแทนเราเข้ามา ขอ อวยพรให้เช้านี้ครับผมพันคนนั้นจะล้มลงแต่ภัยพิบัตินั้นจะบ่เฉียดไกลครัวเรือนของท่าน ขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ